สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official พ่อของดิฉันสลบแล้ว ไปรีวิวเกิบ เกิบไหม รองเท้าใหม่ของคุณพ่อกานต์ชัย เบอร์9รองเท้าเก่าเยอะมาก อเลิศมากเลย สีรองเท้า แจ่มจะแวมแจ่มว้าวมาก อย่าไปกวนเรานะจิดา มีกัน รีวิวรองเท้า มีผู้ใดมาขี่อยู่รอนี่ปะ ผู้ใดมาขี่ไปรอนี่ปะ หมิ่นมาก บรรยากาศเอาริมโขงตะนี่ วิ ตื่นมาก็รู้ว่าอยู่ริมโขง <laughs> พี่น้องหนูนอนมาตั้งแต่ขอนแก่นจนฮอดอัน นี่เขาก็ตื่น ปาด ริมโขงเมื่อยามค่ำแลง ฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อน บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วมาแล้วพ่อค้าแม่ขาย นี่หมองอยู่หมองเศร้า หมองอยู่หมองเศร้าหมอลองหมอลำพี่น้อง ปื๊ด อย่าบาเถอะ
ลูกเต้าเหล่าหลานของข้าพเจ้า ตั้งจิตอธิษฐานออกมาพี่น้อง หลายท่านหลายคนที่ผ่าน ผลสำเร็จไปดีเลยเกี่ยวกับนี่แหละ
ปื๊ด
ครับเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์นี่แหละ บอกกันยังไงเห็นท่านตา
พี่น้อง หน้าเวที
ครับเห็นท่านตาเห็นท่านใจเลยคือผู้ใหญ่บ้านมาในมากๆอยู่ทั้งบ้านผมอำเภอสาบอตำบลกองห้างครับพี่น้อง
มาปูสาดคักแต่ป๊า ด
อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านหลาย
ป๊าดโถ
บอกว่าเดี๋ยวทำบุญกับป้าไว้ฟ้าบ่
ป๊าดมานอนท่าเลย พี่น้องค่ะ
โอ้ใส่ในเราไปเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ขานี่จักจะอยู่จังไหน ครับ
โอ้โห
ทุกท่านทุกคนที่ปรารถนาเอาไว้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆขอจังไหนเนี่ย
โอ้โห แม่เฮา
ขอให้ลูกให้หลาน
สวัสดีค่ะ ป๊าดอีแม่มาแต่จักโมงค่ะ อยู่พุ่นบ่ ปื๊ด มาตั้งแต่2 โมงเช้า มื้อเช้าพู้นแหล้วค่อยสิได้เมีย แม่กินข้าวไปค่ะ แม่นไทเฮาเบิดบ่นี่ มาแต่ลาว สุดยอดเลย แม่อยู่แขวงใดค่ะ ฮะ โพนสาทาบ่ โอ้
เป็นคนลาวบ่ข้ามมานี่คือสิบ่
เอาคือเว้าคือยังไทยอั่นลาวนะลาวทางพี้แท้ อีแม่เฮามาแต่พู้นค่ะพี่น้อง8 โมงเช้า แม่นเบิดนี่ว่าซั้น ป๊าด
เต็มบ่นั่นล่ะไป มีแต่หม้องยืนแหละ ยืนนี่ยืนได้
ผู้ใดมาช้าบ่ได้เบิ่งดอกหมอลำ เพราะว่ามันมีหม้องยืนเด้ พอทางพู้นมีแต่น้ำ
แม่น เต็มบ่แล้วมันเด้เป็นได้
เต็มเบิดพี่น้องค่ะ
นี่พี่น้อง
อีหล่ามาแต่พู้นบ่ลูก อีหล่าชื่อหยังลูก ปุยฝ้าย เอาอีหล่าคือเว้าไทยบัดนี้ อีหล่าคือเว้าไทยได้ เว้าได้ เว้าไทยได้ ฟังไทยก็ออก สุดยอดเลย น้องปุยฝ้าย
ลองเบิ่ง
อีหล่ามาเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งบ่ลูก โดยร้องเพลงพี่อุ๋งอิ๋งเป็นบ่นี่ บ่เป็น น้องปุยฝ้ายพี่น้องค่ะ มาจากฝั่งพู้นพี่น้องค่ะ มาแต่จักโมงลูก
จับมืออุ๋งอิ๋งเด้อ
มาแต่เช้าบ่ โดย โดย โดยค่ะหน่อย
ว่าสิ
โดยแม่น
เออ อย่าลืมจับมืออุ๋งอิ๋งนะมึงเด้อ
อีแม่เฮามากินข้าว มาตั้งแต่ฝั่งพู้นพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ อีแม่ก็อยู่ฝั่งพู้นบ่ค่ะ อยู่ฝั่งเฮาบ่ โอ้ แม่นค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ป๊าด เฮ็ดจั่งใดคนมาทีหลังสิมีหม้องยืน มันบ่มีหม้องยืนแล้วนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแต่เช้าๆ เลย สุดยอดเลย พี่น้อง อุ้ย พุทโธ ธัมโม สังโฆ แม่นเบิด โอ้ย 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 ยอมแล้ว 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 เบิ่งตั้งแต่ตั้งฮ้านพี้เป็นต้นไป ป๊าด แม่นเบิดเด้พี่น้องครับ แม่นพี่น้องทางฝั่งพู้น เพิ่นมาตั้งแต่ 8 โมงเช้า เพิ่นมานอนถ่าอยู่ริมโขง โอ้ย มาตื้นตันใจแทนแท้เนาะ อุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดอีหลีพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเชื่อมสัมพันธ์ไทยลาว เชื่อมสัมพันธ์ไทยลาวพี่น้องค่ะ แม่นเบิด ทางพู้นก็บ่มีหม้องยืนแล้วพี่น้อง ยืนก็บ่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำ ดีใจพี่น้องคะดีใจแรง สุดยอดอีหลี เพิ่นมาทีหลังเพิ่นบ่มีฮอดหม้องนั่ง วันนี้มีกลุ่มปิดนะคะ จูดี้ไลฟ์ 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 มื้อนี้ไลฟ์ย้อนเมื่อวานครบรอบ1 ปีหอบฝันมาหลังฮ้าน เบิ่งค่ะพี่น้องบรรยากาศสดสด ริมโขง เพิ่นข้ามด่านนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ สุดยอด สุดยอด โอ้ย สองฝั่งไทยลาว
เอ้า บังหน้ากล้องอีกแล้ว
ประเพณี หมอลำพี่น้องคะ ดนตรีอารยธรรมหมอลำดนตรี มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งพี่น้อง มักอุ๋งอิ๋งหลาย อีหล่าน้อยน้อยก็มา เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ